สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้คุณป้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ่าก่อนอื่น ป้าขอแนะนำตัวเองนะ ป้าสุกัญญาพุ่มไม้ใหญ่เป็นภรรยาของลุงติดินเปิดโชคชัยพุ่มไม้ใหญ่ค่ะ
โอเค ค่ะ ก็อยากให้คุณป้าเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับที่มาของเครื่องปั้นดินเผาในเกาะเกร็ดค่ะ
ค่ะต่อไปนี้ป้าก็จะเล่าเรื่องของที่มาที่ไปของเกาะเกร็ดนะคะ แรกเดิมเดิมทีของรุ่นปู่ย่าตายาย ก็จะเป็นสมัยนั้นก็จะปั้นโอ่งกระถาง พอต่อมาต่อมาดินเลยเกาะเกร็ด ซึ่งทรุดตัวลงเขาก็เลยเลิกทำโอ่งกับกระถาง เพราะรุ่นนี้ปู่ย่าตายายอ่ะได้ตายไง ได้ตายไปก็ไม่มีใครสืบ แล้วก็อยู่มาไม่นาน อยู่มาไม่นานลุงกับป้านี่ ในในเกาะเกร็ดนี่ก็มาคิดกันทุกคนว่าไม่อยากให้เครื่องปั้นดินเผาของในเกาะนี้ตายไปตามรุ่นปู่ย่าตายาย ก็เลยคิดมาว่าเราไม่ทำแล้วโอ่งโอ่งเราทำไม่ได้ เพราะเราไม่ได้สืบของที่นี่มาว่าขึ้นรูปร่างยังไงอะไรยังไงกระถางก็ทำยาก ป้ากับลุงก็เลยมาคิดว่าเรามาปั้นเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ นักเรียนได้มามาทัศนศึกษาว่าเออว่าทำยังไงอะไรยังไงเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดเป็นยังไงเราได้สืบวัฒนธรรมของเครื่องปั้นดินเผาของ มอญในเกาะเกร็ดนี้สืบต่อไปก็เลยมาปั้นของแบบนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมา แล้วก็นักเรียนมหาวิทยาลัยมาศึกษาว่าเออเครื่องปั้นดินเผาของเรานี้ทำยังไงผสมอะไรดินมาจากไหนอะไรอะไรเงี้ยป้าก็อธิบายเขาฟังแล้วป้าก็มาทำแบบนี้เป็นต้นมา
ก็อยากให้คุณป้าพูดเชิญชวนผู้คนมาที่นี่หน่อยครับ
ป้านะคะในฐานะเป็นเมียของลุงติดินเปิดนะขอเชิญชวน คนทั่วไปไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ นักศึกษา มาเรียนรู้ เข้ามาร้านป้ากับลุงไม่ผิดหวังค่ะลุงจะทำแบบสอนด้วยใจ มีอะไรก็จะสอนไปให้หมดให้ความรู้ ความรู้นี้คุณจะได้เอาไปต่อยอดต่อไปค่ะ
นี่ขอบคุณป้าอ๋อด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ สวัสดีค่ะอยากให้คุณลุงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ อ่าลุงชื่อร้านห้องภาพที่ระลึกนัชชานะครับ
ค่ะ ก็อยากให้คุณลุงเอ่อเล่าเกี่ยวกับที่มาของร้านแล้วก็การถ่ายภาพที่ระลึกคร่าวๆหน่อยค่ะ
เออลุงก็ เออเริ่มเริ่มเริ่มนะครับเริ่มมามาทำ ธุรกิจที่นี่ก็ประมาณสิบกว่าปีมาแล้วครับใหม่ๆมาก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอกครับเดี๋ยวนี้ทำมาผ่านมาก็สิบกว่าปีคนก็เลยรู้จักมากขึ้น ก็เลยเอ่อก็เลยมีการทำทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อยากให้คุณลุงเชิญชวนผู้คนมาเอ่อที่ร้านแล้วก็เชิญชวนมาที่แบบมาเกาะเกร็ดหน่อยได้ไหมคะ
ได้
โอเค
ก็เกาะเกร็ดนะครับเป็นตลาดน้ำนะมีขนมอร่อยอร่อยมากมายมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะแม่น้ำใหญ่สวยงามครับ ให้บรรยากาศที่ดีมีวัดวาอาราม มาก็ง่ายรถตู้ก็มาได้รถเมล์ก็มาได้รถไฟฟ้าก็มาได้รถส่วนตัวก็มาได้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันครั
อ่า โอเคค่ะ
บ
มาอุดหนุนคุณลุงกันเยอะๆนะคะ แล้วก็จะได้ภาพแบบคลาสสิกคลาสสิกกลับไปแน่นอน เย้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
อยากให้คุณป้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เอ่อป้าตอนนี้ดีกว่าป้าอยู่ร้านน้องแฝดแนะนำเป็นร้านน้องแฝดแล้วกันนะใครมาเกาะเกร็ดก็มาร้านน้องแฝดนะคะ
โอเค อยากอยากให้คุณป้าเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับที่มาที่ไปของดอกไม้ทอดค่ะ
เอาอย่างนี้ที่ดอกไม้ทอดคือเดิมมาขายทอดมันอย่างเดียวแล้วป้าก็ไปเปิดรายการดูเขาก็แนะนำว่าดอกอันนี้ทานได้อันนี้ทานได้ป้าก็เลยลองมาลองมาทอดดูลองมาทอดดูแล้วมันก็ไม่เป็นอันตรายต่อคนที่ทานน่ะเพราะเคยดูว่าถ้าเป็นใบชะพูเนี่ยคุณคุณสมบัติยังไงใบผักบุ้งคุณสมบัติยังไงก็เลยบ้านเรามีอยู่แล้วป้าก็เลยเอามาลองมาทอดดูแล้วคนก็ตอบรับดีมาก
มันก็กลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากให้คุณป้าพูดเชิญชวนผู้ชมมาซื้อร้านคุณป้ากันครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ถ้ามาเที่ยวเกาะเกร็ดนะคะถ้าไม่ทานทอดมันดอกกะลาหรือผักทอดดอกไม้ทอดเนี่ยมาไม่ถึงถ้ามาเกาะเกร็ดแล้วจะทานทอดมันดอกกะลาผักทอดดอกไม้ทอดมาร้านน้องแฝดนะคะ
เออ
อร่อยที่สุดน้ำจิ้มก็รสเด็ด
โอเค มาชิมมาทานกันได้นะคะ ขอบคุณคุณป้ามาก
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้าลูก